หากคุณกำลังรู้สึกเครียดและเหนื่อยล้าจากการทำงาน หาที่สงบสงบแล้วลองทำตามคลิปเสียงนี้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และในขณะที่คุณหายใจออก ให้ปล่อยความเครียดทุกอย่างออกไปจากตัวเอง ให้ศีรษะ หน้าผาก และใบหน้า รู้สึกผ่อนคลาย ให้ลิ้น ลำคอและไหล่ ผ่อนคลาย มือและแขนทั้งสองข้างผ่อนคลาย ปล่อยให้แผ่นหลัง หน้าท้อง และกระดูกเชิงกรานผ่อนคลาย ให้ลมหายใจมีความสม่ำเสมอราบเรียบ และในขณะเดียวกัน ให้เท้าทั้งสองข้างผ่อนคลายไปพร้อมๆกัน และสังเกตดูว่าคุณยึดติดอะไรไว้มากน้อยแค่ไหน ร่างกายของคุณเป็นอย่างไร จิตใจก็เป็นอย่างนั้นด้วย เมื่อคุณอยู่ในท่าที่สบายแล้ว ให้ลองพูดกับตัวเองว่า ฉันเต็มใจที่จะปล่อยมันไป ฉันปลดปล่อยความตึงเครียดทุกอย่างออกไป ฉันปลดปล่อยความกลัวทั้งหมดออกไป ฉันปลดปล่อยความโกรธทั้งหมดออกไป ฉันปลดปล่อยความรู้สึกผิดทั้งหลายออกไป ฉันปลดปล่อยความทุกข์ที่มีอยู่ออกไป ฉันปลดปล่อยข้อจำกัดเดิมๆทั้งหมดออกไป นับจากนี้ ฉันรู้สึกสงบสุขกับตัวเอง และฉันรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย เมื่อคุณสงบสุข คุณจะกลายเป็นคนที่เปิดรับความคิดเชิงบวก และไม่จำเป็นต้องดิ้นรน เคร่งเครียด รู้สึกกดดัน ขอเพียงพักให้ผ่อนคลายสักนิด